พวกเราวันนี้เราจะไปที่ไหน
สระบุรี
เราจะไปแคมปิ้งกันนะครับ ที่คชสารแคมปิ้งที่สระบุรี พร้อมยัง พร้อม
Let's go.
มวกเหล็กแล้ว สะพานสัญลักษณ์ของมวกเหล็กครับผม ก็อีกประมาณ 7 กิโลนะจะถึงแคมป์ คชสารแคมป์ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท.กันก่อนนะครับเพื่อ ดูว่าเราขาดอะไรบ้างจะได้ซื้อเข้าไปครับผม พวกเราอยากเที่ยวก็บอกวันนี้เรามาที่คชสารแคมป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินชมนะครับ บรรยากาศที่คชสารแคมป์นี่ก็ร่มรื่นนะครับ
พรุ่งนี้จะร้อนทั้งวัน
เขาบอกตรงเนี้ยตอน
สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย
คชสารแคมป์ครับ
เป็นไงบ้างครับเดินทาง
ก็ดีระยะทางไม่ไกลเดินทางจากกรุงเทพมาถึงใช้เวลาไม่นานครับผม
เป็นไงบ้างครับ
<laughs>
เดินทางเป็นไงกินตลอดทางเลย แต่ถึงเวลาพูดไม่ได้ เต็มปากครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าร้อนครับต้องหาน้ำเล่นครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเลือกที่จะกาง tarp ก่อนนะครับ เพราะว่า อากาศร้อน เดี๋ยวเย็นๆค่อยโซโล่เต็นท์แป๊บเดียว ตอนนี้ก็ คนเต็มลานเลยครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวผมก็จะลงน้ำแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมากางเต็นท์ อันนี้เขา แม่บ้านกับลูกๆก็ลงไปเรียบร้อยแล้ว ลงไปเป็นชั่วโมงแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล วู้ เป็นไงบ้างครับ มาเที่ยวที่คชสารแคมป์
สนุกแล้วก็ได้เล่นน้ำสดชื่นด้วยเย็นๆสบาย
น้ำใสไหม
ใส
มีปลาไหมเอ่ย
มี
หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปทำอาหารกินกัน โอเค ไปกันเลย โอเค เสร็จไปแล้วครับ 2 เมนูครับผม ยำทะเล ครัวคุณนก กิมจิ ครัวโลตัสครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะกินกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้านอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาสรุปลานให้นะครับ ว่า อะไรยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ขอกู๊ดไนท์ด้วย การรับประทานอาหารตอนเย็นครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่ฟอง
บ๊ายบาย
อร่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวห้องน้ำให้ดูนะ ตื่นเช้าๆก็บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อย สะอาดครับ ห้องน้ำชาย2นะครับ
ห้องน้ำหญิงก็สองเหมือนกัน
นั่นนะมีตัวช่วยเห็นไหมครับ ห้องน้ำหญิง2ครับ
ไม่ใช่
เปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้านะครับ สะอาดครับ ห้องน้ำใหม่ครับผม เป็นแบบ ชักโครกนะครับ มีเซอร์ไพรส์ครับผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ น้ำแรงไหม โอเค น้ำแรงครับ แล้วก็จะมีอ่าง เอาไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับผม บริเวณด้านข้างนะครับ ของผู้ชายก็จะเป็นโถฉี่ครับ มี2โถครับผม ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่ล้างจานกัน ที่ล้างจานก็จะอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำผู้หญิงนะฮะ มีทั้งหมด3จุดครับ3เขาเรียกอะไร3ที่ล้างนะฮะ3อ่างซิงค์โอเค3อ่างซิงค์ครับ ก็จะประมาณนี้ ผมต้องตื่นมารีวิวแต่เช้ามืด เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาใช้นะ จะได้ไม่รบกวนเขา โอเคครับ ขอบคุณครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่า บรรยากาศก็กำลังดีครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุป ลานให้ฟังครับ ก็ เป็นลานไม่ใหญ่มากครับ เป็นลานขนาดเล็กเลยครับ แต่บรรยากาศดีครับ หญ้า ก็ ถือว่าดีเนาะ เขียว แล้วก็ลำธารนะฮะ ผมว่าดีเลยสำหรับคนที่ มีลูกเล็กๆอย่างผม ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วก็น้ำใส ชอบครับโดยรวม ทางร้านก็มีบริการเสื้อชูชีพ มีเรือ ทางลานรับน้องหมาน้องแมว แล้วก็รับแอร์เคลื่อนที่ด้วย ถือว่าดี เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย เวลาเราแคมป์ก็ไม่มีแอร์ก็ จะลำบาก แต่อากาศที่นี่เย็นสบายนะครับ กลางคืนนอนก็โอเค สบายเลย อย่างเช้าๆเนี่ยผมตื่นมาผมเดินไปเข้าห้องน้ำที่ว่าไปรีวิวห้องน้ำให้ดูอะเนาะ ผมว่าโอเคนะ เพราะว่า อย่างที่ คลิป คือบางครั้งมัน แมลงมันเยอะในห้องน้ำ แต่ที่นี่ไม่มีนะครับ ถือว่าใช้ได้ ก็ธรรมชาติดี โอเค ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาที่เพจของคชสารแคมป์นะฮะเขามีแอดมินคอยตอบ รายละเอียดก็ลองติดต่อทางลานดู โอเคครับ โอเคครับ เช้านี้เราก็เอาแบบง่ายๆนะครับ จานเร่งด่วน เป็นข้าวต้มกุ้งไป เด็กๆก็ชอบด้วย แต่ตอนนี้เด็กๆยังไม่ตื่นเลยครับ น่าจะบรรยากาศดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เงาเงาเงา Good morning ตื่นกันหรือยัง ว้าย ไม่มีใครตื่นสักคนหนึ่ง อากาศร่มรื่นครับ รับประทานอาหารเช้านะครับ หลังจากที่ เชฟ กระทะรั่วทำเสร็จเรียบร้อย เป็นไงบ้างครับ ชิมหรือยัง
ยังไม่ได้ชิมเลย <chuckles> แป๊บหนึ่ง
สูตรมั่วจาก YouTube ครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไป
อืมอร่อย
พูดเอาใจแบบนี้เหมือนอยากจะให้ทำให้ทุกเช้า อร่อยไหมคะ วันนี้เล่นน้ำไหม ไม่พูดสงสัยหิวแต่เช้า ตัวน้อยของผมอีกคนนึงก็ยังไม่ตื่นนะครับ น่าจะนอนหลับสบาย
โอเคครับ หลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันอีกรอบนะ เอาให้สุดขีดไปเลย